ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ตามข้อตกลง ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นายวรชิตฟูศรี ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งสวน อำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต คณิตศาสตร์ นิสิตนักศึกษา ทุนในโครงการส่งเสริมการผลิตครูที่มีความสามารถพิเศษ ทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ สควค รุ่นที่ สิบสาม จากมหาวิทยาลัยนเรศวร สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ รับราชการครั้งแรก ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ โรงเรียนเชียงคำวิทยาคม อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา โรงเรียนบ้านทุ่งสวน ตั้งอยู่บ้านทุ่งสวน หมู่ที่ เจ็ด ตำบลนครชุม อำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่ง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น แปดสิบสาม คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเอ็ด คน ผู้อำนวยการโรงเรียน นายวรชิตฟูศรี การประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษา มีการดำเนินงานตามองค์ประกอบตัวชี้วัดดังนี้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง การบริหารงานวิชาการ มีการดำเนินกิจกรรมทางวิชาการดังนี้ หนึ่ง จัดทำแผนการพัฒนาคุณภาพและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน แผนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย แผนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ แผนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาอังกฤษ แผนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ และแผนพัฒนาคุณภาพการอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น สอง มีการดำเนินการตามแผนการพัฒนาคุณภาพและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ได้แก่ โครงการพัฒนาส่งเสริมพัฒนานักเรียนระดับประถมวัย โครงการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โครงการเพิ่มและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของนักเรียนทุกระดับชั้น โครงการห้องสมุดมีชีวิต เพื่อสร้างนิสัยรักการอ่าน และโครงการจัดหาครูผู้สอนเพื่อพัฒนาโรงเรียน มีการจัดทำฐานข้อมูล คุณภาพและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนรายบุคคล ได้แก่ มีระบบจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ดี เอ็ม ซี มีระบบจัดเก็บข้อมูลนักเรียน สกูมิส ระบบอิเล็กทรอนิกส์รายงานผลการอ่านการเขียนของนักเรียน มีการพัฒนาครูด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการ ได้แก่ ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรครู และบุคลากรทางการศึกษา เข้ารับการอบรมพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรครู และบุคลากรทางการศึกษา จัดทำสื่อนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน อบรมและพัฒนาครูเรื่องการใช้ Google Education เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนนักเรียนในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีการจัดประชุม พี แอล ซี มีการพัฒนานักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการ ได้แก่ กิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ กิจกรรมการเรียนการสอนด้วยโครงงาน กิจกรรมส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียน กิจกรรมส่งเสริมจราจรในโรงเรียน กิจกรรมพัฒนาส่งเสริมอัจฉริยภาพนักเรียน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเขียนเพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ กิจกรรมลูกเสือบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมเดินทางไกลลูกเสือ มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมและเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน แหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน ได้แก่ ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการทางคอมพิวเตอร์ สหกรณ์โรงเรียน โรงอาหาร สนามเด็กเล่น โรงเรือนเพาะเห็ด แปลงพืชผักสวนครัว แหล่งเรียนรู้ภายนอกโรงเรียน เช่น อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร องค์การบริหารส่วนตำบลนครชุม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนครชุม วัดทุ่งสวน ศูนย์การเรียนรู้วิทยาศาสตร์ อบจ.กำแพงเพชร เกาะเสือ มีการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐาน ด้วยวิธีและรูปแบบที่หลากหลาย มีการพัฒนาเด็กประถมวัย ได้แก่ ประเมินพัฒนาการเด็กประถมวัยด้านการใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ ด้านการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก ความเข้าใจทางภาษา และการใช้ภาษาการช่วยเหลือตนเอง และสังคม การสังเกตพัฒนาการเด็กปฐมวัย การสัมภาษณ์แฟ้มผลงานเด็ก การใช้แบบฝึกทักษะชุดกิจกรรมแบบทดสอบการลงมือปฏิบัติจริง มีระบบนิเทศกำกับติดตามประเมินและรายงานผลการดำเนินงานที่ชัดเจน โรงเรียนมีการจัดการนิเทศภายในสถานศึกษาดังนี้ หนึ่ง การวางแผนการนิเทศ สอง การให้ความรู้ก่อนการดำเนินการนิเทศ สาม ดำเนินการการปฏิบัติงานนิเทศ สี่ การสร้างเสริมกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงานนิเทศ ห้า การประเมินผลการนิเทศ กิจกรรมที่จัด ได้แก่ กิจกรรมนิเทศภายใน การจัดการเรียนการสอนระดับก่อนประถมศึกษา นิเทศการจัดการเรียนการสอนระดับประถมศึกษา นิเทศการใช้อาคารสถานที่ นิเทศการจัดการวัดประเมินผลระหว่างเรียน มีการดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทยดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างความตระหนักและให้ความรู้แก่ครู ได้แก่ การประชุมบุคลากรครูและบุคลากรทางการศึกษา กิจกรรมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารกิจกรรม พี แอล ซี สอง กิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนให้มีการนำความรู้สู่การปฏิบัติ ได้แก่ การสอนซ่อมเสริม กิจกรรมส่งเสริมรักการอ่าน กิจกรรมยกระดับการอ่านออกเขียนได้ สาม กิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจัดทำสื่อหรือนวัตกรรม ได้แก่ กิจกรรมพัฒนาสื่อเทคโนโลยี และส่งเสริมให้มีศักยภาพผู้เรียนตามมาตรฐาน ไอ ซี ที สี่ กิจกรรมนิเทศติดตาม ได้แก่ กิจกรรมนิเทศการเรียนการสอน สังเกตการสอนจากผู้บริหารโรงเรียน และฝ่ายวิชาการโรงเรียน ได้รับการนิเทศจากศึกษานิเทศกลุ่มโรงเรียนเมืองนครชุม ห้า กิจกรรมติดตามรายงานผลและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ได้แก่ รายงานผลปฏิบัติโครงการกิจกรรม รายงานผลการปฏิบัติงาน รายงานผลวิจัยในชั้นเรียน หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง การบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา การดำเนินกิจกรรมการบริหารงบประมาณ มีการประชุมร่วมกัน จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี จัดทำปฏิทินการปฏิบัติงาน ตามโครงการกิจกรรม ประชุมติดตามการปฏิบัติการตามแผนงาน มีการรายงานทางการเงิน การใช้จ่ายเงิน รายรับรายจ่ายของสถานศึกษา การดำเนินกิจกรรมการระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา มีการประชุมคณะครู และแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน มีการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคมมาใช้ประโยชน์ทางการศึกษา อาทิเช่น จำหน่ายบัตรการกุศลเพื่อหาเงินซ่อมแซมอาคารเรียนอนุบาลเป็นต้น โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ และความร่วมมือจากหลากหลายภาคส่วนอย่างต่อเนื่อง อาทิเช่น ได้รับการสนับสนุนเงินจากทางวัดทุ่งสวน ในการจัดงานวันเด็กแห่งชาติ ได้รับการสนับสนุนของรางวัลต่างๆ จากผู้ที่มีจิตศรัทธามอบให้กับนักเรียนในวันเด็กแห่งชาติ เป็นต้น หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัยจรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ จัดทำแผนงานโครงการต่างๆ ที่ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูได้รับการพัฒนา เช่น อบรมประชุมสัมมนาศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคลากรในศูนย์เครือข่ายโรงเรียน มีการดำเนินการตามแผนงาน ส่งเสริมวินัย และการรักษาวินัยจรรยาบรรณวิชาชีพ เช่น การลงเวลาปฏิบัติข้าราชการ การปฏิบัติหน้าที่เวรวันหยุดข้าราชการ การปฏิบัติหน้าที่เวรประจำวัน การดำเนินกิจกรรมการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ อาทิเช่น นำคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ศึกษาดูงานโรงเรียนต้นแบบ โรงเรียนบ้านมาบตาพุธ โสภณราชบุรณะ ตามโครงการศึกษาดูงาน เพื่อนำประสบการณ์ที่ได้รับจากโรงเรียนต้นแบบ มาพัฒนาโรงเรียนบ้านทุ่งสวน เป็นต้น หนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่ การบริหารงานทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน มีการจัดทำแผนปฏิบัติงานของกลุ่มบริหารงานทั่วไปอย่างชัดเจนเป็นระบบ มีแบบบันทึกการขอใช้สถานที่ของสถานศึกษา และมีการดูแลการใช้สถานที่อย่างทั่วถึงครอบคลุม มีประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน ให้ความร่วมมือกับทางชุมชน ในการใช้สถานที่ของโรงเรียน ในการประชุมสัมมนาต่างๆ อาทิเช่น ใช้สถานที่ห้องประชุม ในการประชุมตัวแทนสหกรณ์นิคมนครชุมจำกัด ในรูปแบบออนไลน์ ใช้สถานที่หอประชุม ในการอบรมวิจัยจราจร ร่วมกับทางอำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร มีการดำเนินการให้ใช้สถานศึกษา มีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน สถานศึกษา มีการประชุมวางแผนโครงการ หรือกิจกรรมที่ปฏิบัติงาน ร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน เช่น การประชุมร่วมกับหน่วยงานราชการ การประชุมร่วมกับวัดและหมู่บ้าน การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา การประชุมผู้ปกครองนักเรียน สถานศึกษาให้ความร่วมมือกับทางองค์การบริหารส่วนตำบล เพื่อร่วมเป็นกรรมการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ได้รับความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชน ในการพัฒนาสถานศึกษา และส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนตามศักยภาพ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุ สอง ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการกำหนดแผนงานโครงการที่เกี่ยวข้องตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมุ่งและพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นการศึกษาวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ โดยมุ่งเน้นความปลอดภัยในสถานศึกษา ส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม ส่งเสริมการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความรู้ในการเรียนรู้และทักษะจำเป็นของโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยได้นำมาดำเนินการขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ได้แก่ การอ่านออกเขียนได้ การจัดการเรียนรู้ตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ส่งเสริมด้านโอกาสให้กับผู้เรียน โดยการใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างสมบูรณ์แบบ อาทิเช่น การเยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อนำข้อมูลต่างๆ มาคัดกรองปัจจัยพื้นฐานของนักเรียนยากจน เป็นต้น โรงเรียนมีการวางแผนและกระบวนการทำงานที่เหมาะสม สอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะความเป็นผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม ผลงานที่เกิดจากการบริหาร การจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา มีการประชุมวางแผนร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา ประชุมผู้ปกครองนักเรียน และภาคีเครือข่ายเพื่อช่วยพัฒนาสถานศึกษา จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปี มีการจัดทำปฏิทินการปฏิบัติงาน มีการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการจัดทำรายงานผลการดำเนินงานตามโครงการกิจกรรมที่ระบุไว้ในแผน มีการนิเทศกำกับติดตาม ตรวจสอบ และดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการรายงานผลการดำเนินงานตามโครงการกิจกรรมพิเศษเรียบร้อยแล้ว มีการจัดทำรายงานผลการดำเนินงานตามโครงการกิจกรรม เพื่อปรับปรุงและพัฒนาต่อไป มีการเผยแพร่ผลงานรางวัลต่างๆ ผ่านทางเว็บไซต์จดหมาย ข่าวสารประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน
Audio Jungle.